สวัสดีค่ะทุกคน พี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแชร์ สิบ ข้อดีของอเมริกานะคะ ว่าอยู่มา ยี่สิบ ปีเนี่ยมีเรื่องราวดีๆ ประทับใจอะไรบ้าง ซึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปนี้เป็นตอนที่สอง ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนแรกก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ข้อดีในเรื่องของ Freedom อเมริกาเป็นประเทศที่มีอิสระเสรีภาพมากๆ หลายด้านทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว ใครที่เป็น Citizen แล้วหรือกำลังจะสอบ Citizen เนี่ยจะรู้เรื่องนี้ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง Freedom มันจะมีอยู่ ห้า Freedom ด้วยกันนะคะ ก็คืออิสระเสรีภาพในการพูดแสดงความคิดเห็น เสรีภาพในการนับถือศาสนา หรือสิทธิเสรีภาพในการครอบครองอาวุธปืน รวมไปถึงสิทธิเสรีภาพในการประชุมประท้วงชุมนุมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสิทธิเสรีภาพในการยื่นคำร้องต่อรัฐบาลให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายหรือนโยบายที่ประชาชนเห็นว่าไม่ชอบไม่ถูกต้องนะ แล้วนอกจากนี้นะคะ มันก็จะมีอะไรอ่ะ คือเขายังห้ามตรวจค้นยึดทรัพย์โดยไม่มีเหตุผล รวมไปถึงห้ามแบบใส่ร้ายป้ายสีหรือทำการกระทำลงโทษที่ดูโหดร้ายนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นแบบว่า คือ คือมันดีค่ะประชาชนของเขาเนี่ยมีอิสระเสรีภาพ มีความเป็นปัจเจกบุคคลมากมาย เอิ่ม แล้วมันก็เลยเป็นประเทศที่ ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะย้ายมาอยู่ ข้อดีของอเมริกาก็คือ diversity country เนี่ยแหละค่ะ อเมริกาเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ภาษา วัฒนธรรม เพราะว่าเขา เขาเรียกว่าเขาเป็นประเทศที่เปิดนะคะ เป็น free country ที่ให้ผู้คนจากแบบทั่วโลกมากมายเนี่ยย้ายเข้ามาในอเมริกา ก็ทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเนี่ยทุกปีเนี่ยเขาก็จะมีการจับฉลากแจก green card ที่เรียกว่าเป็น green card lottery อะเนาะ อ่ะอเมริกาเนี่ยมันก็จะจะมีแบบว่าเอกลักษณ์แล้วก็จะมีเสน่ห์ตรงนี้มากๆนะคะ เวลาที่คุณแบบว่ารวมแบบคนต่างชาติต่างถิ่นต่างวัฒนธรรมมารวมกันเนี่ย มันก็ทำให้ประเทศอเมริกาแบบมีสีสันมีเสน่ห์ เวลาที่เราไปเที่ยวในที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะแบบไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบหลงทางหรือหลงถิ่นอะไรแบบนี้ เพราะว่ามองไปทางไหนเนี่ยก็ยังเห็นหัวดำบ้าง เห็นมีหน้าเอเชียอะไรแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่พี่มดชอบมากๆ อเมริกาเป็นประเทศที่ใจดีมาก Welcome Immigrant ไม่ว่าคุณจะบินข้ามน้ำข้ามทะเล มีวีซ่าถูกต้องผ่านเข้าประเทศมา หรือคุณจะมุด คุณจะมุดดินปีนรั้วข้ามเขตชายแดนมาอย่างผิดกฎหมาย อเมริกาเนี่ยเขาก็ยังเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาอยู่ทำมาหากินได้ เราก็จะเห็นนะคะตามข่าวเนี่ยนะคะ รวมไปถึงแบบว่าถ้าเกิดประเทศไหนมีปัญหาอเมริกาก็จะหยิบยื่นมือเข้าไปช่วย หรือบางคนอาจจะบอกว่าอเมริกาเสือกนั่นเองนะคะ ก็เขาก็จะมีการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยอะไรแบบนี้เราก็จะรู้แบบว่ามีพวก refugee มีแบบว่า asylee asylum อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็จะเห็นตัวอย่างอะว่าบางครั้งเนี่ย อันนี้พูดถึงว่าใจดีขนาดไหนนะ แม้แต่กระทั่งแบบว่าคนที่เป็นโรบินฮูดเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเข้ามาทำงานอยู่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีประกันสุขภาพ ไม่มีข้าวกินอะไรเงี้ย ยังไปรักษาตัวฟรีในโรงพยาบาลของรัฐได้เลยนะ และ ก็จะมีโรบินฮูดอีกหลายๆคนด้วยนะคะ ที่อ่ะเคยอยู่ผิดกฎหมายใช่ไหม แต่ว่าพอไปพบรักได้แต่งงานกับคนอเมริกัน ก็มีสิทธิ์ที่จะได้กรีนคาร์ดอยู่ไปครบ สาม ปี ห้า ปี ก็สามารถที่จะสอบตัวแบบผันตัวเองมาเป็น citizen ได้ด้วย คิดดูล่ะ ใจดีหรือเปล่าล่ะ เออ นะ อันนี้เนี่ยมัน ประเด็นนี้มันก็อาจจะมีทั้งแบบข้อดีข้อเสีย ซึ่งพี่มดจะไม่พูดในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะพูดให้รู้ว่าแบบ ใจดีแบบใจดีเบอร์นี้ ข้อดีในเรื่องของสวัสดิการรัฐที่ช่วยเหลือคนรายได้น้อย หรือที่เราเรียกว่า low income นะคะ ในอเมริกาเนี่ยมันจะมีโปรแกรมมีสวัสดิการของรัฐมากมาย แต่ละรัฐแต่ละเมืองมันก็จะมีแบบแปลกแตกต่างออกไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมันก็จะมีโปรแกรมของแม่และเด็กนะคะ ที่เรียกว่าเป็น ชิป ซึ่งจะเป็นช่วยเหลือผู้หญิงหรือว่าคนท้องที่มีรายได้น้อยแล้วต้องคลอดลูกไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยเขาก็จะมีประกันสุขภาพเพื่อที่จะให้แบบไปคลอดลูก เสร็จแล้วก็จะมีให้อาหารลูกนมลูก แล้วก็พวกแบบพาไปหาหมอฉีดวัคซีนวัคซีนตาม รูทีนแบบนี้นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่เขาเรียกว่า SNAP หรือว่าแบบ Food Stamp นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินซื้อข้าวหรือมีรายได้น้อยเนี่ยเขาก็จะให้เงินช่วยเหลือรายเดือนเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยในการซื้ออาหาร แล้วนอกจากนี้บางคนเนี่ยที่มีรายได้น้อยแล้วอาจจะแบบว่ามีปัญหาแบบไม่สามารถจะจ่ายค่าเช่าบ้านได้ มันก็จะมี housing program ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละรัฐแต่ละเมืองมันจะแตกต่างกันไปนะคะ บางรัฐก็มีบางรัฐก็ไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีประกันสุขภาพสำหรับคนที่รายได้น้อยที่เขาจะเรียกว่ามี Medicare Medicaid Medicaid อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง นอกจากนี้ด้วยมันก็จะมีที่เขาเรียกว่าเป็น unemployment benefit สมมุติว่าทำทำงานอยู่แล้วโดน lay off ออกมา แล้วก็ตกงานชั่วคราวอะไรแบบนี้คุณก็สามารถที่จะไปเคลมเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลได้ด้วยสำหรับคนที่ รายได้น้อยหรือไม่มีรายได้นะคะ ซึ่งไอ้จำนวนเงินพวกนี้เนี่ยมันก็จะเรียกว่าไม่เท่ากันน่ะ ส่วนตัวพี่มดเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ตรงในการเคลม benefit ของรัฐบาลใดๆทั้งสิ้นไม่เคยเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะพิจารณาจากฐานรายได้ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ คุณจะต้องมีรายได้ ที่เขากำหนดคือรายได้คุณมันจะต้องน้อยจริงๆ แล้วคุณจะต้องมีพวกแบบหลักฐานอะไรไป proof อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำมีมีงานมีประกันสุขภาพอะไรพวกนี้ คุณก็จะไม่ qualify คือคุณสมบัติคุณก็จะไม่ไม่ผ่าน คุณจะเคลม benefit พวกนี้ไม่ได้ สรุปแล้วคนที่เขาเรียกว่าเป็น middle class เนี่ยมันก็จะ suffer นิดๆนะว่า ข้อดีในเรื่องของ scholarship คุณรู้หรือไม่ว่าอเมริกาเป็นประเทศที่แจกทุนการศึกษาฟรี ปีละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านทุนนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านทุน ซึ่งรวมเป็นเงินประมาณ สี่สิบหกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่า หลายคนไม่รู้ คือทุนในอเมริกามีมหาศาลทางภาครัฐภาคเอกชนนะคะ จากสถิติเนี่ยครอบครัวของคนอเมริกันหรือคนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยนะคะ ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะให้ลูกหลานเขาเนี่ยไปสมัครขอทุนเรียนฟรีหรือทุนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสารพัดสารพันทุนเนี่ยนะคะ เพื่อเอาไปช่วยจ่ายค่าเทอม เพราะว่า ค่าใช้จ่ายค่าเทอมในการเรียนระดับปริญญาตรีโทเอกในอเมริกาแพงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณจะเรียนปริญญาตรี สี่ ปีเนี่ยกว่าคุณที่จะจบมาได้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันประมาณแบบเหยียดแล้วเนี่ยรวมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประมาณแสนเหรียญนะคะ หนึ่งแสนเหรียญเนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ สามล้านกว่าบาทน่ะ เออ สามล้านกว่าบาทไทยนะคะ ดังนั้นคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนิยมให้ลูกเนี่ยไปขอทุนการศึกษา เออ และนอกจากนี้นะจะบอกว่า สำหรับนักเรียนต่างประเทศ นักเรียนต่างชาติในอเมริกาเขาก็แจกทุนด้วยนะคะ ทุนหนึ่งที่พี่มดรู้จักเนี่ยที่ว่า เรียกว่าเขาเป็น fully funded ก็คือจ่ายให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยก็คือเป็น Fulbright นะคะ แต่ว่า Fulbright เนี่ยมันจะเป็น สำหรับระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกเท่านั้นนะคะ ดังนั้นใครที่มีความรู้ความสามารถที่เก่งๆเนี่ยก็ลองไปสมัครทุน Fulbright นะคะ ข้อดีในเรื่องของ Return Policy ในอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมี นโยบายการรับสินค้าคืนนะคะ ก็คือจะคุ้มครองผู้บริโภคสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อข้าวของเครื่องใช้แล้วไม่ถูกใจหรือว่าใช้แล้วมันไม่ดีหรือว่ามันแพ้ คุณสามารถที่จะนำไปคืนได้นะคะ แล้วเขาก็จะ refund เงินให้คุณเต็มๆเลย แต่ว่าคุณต้องไปคืนในช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดอาจจะเป็น สิบสี่ วัน สามสิบ วัน หรือ หกสิบ วันแล้วแต่สินค้าที่คุณซื้อมานะคะ พี่มดก็เคยเนี่ยซื้อครีมมากระปุกหนึ่งทาแล้วแบบว่าสิวขึ้นผื่นขึ้นอะไรแบบเนี้ยใช้แล้วไม่โอเคเราก็เอาไปคืนเขา เขาก็ให้เงินเราคืนมานะคะ ซึ่งมันเป็น Return Policy เนี่ยเป็นอะไรที่พี่มดชอบมากๆ ในอเมริกา easy to buy car ซื้อรถได้ง่ายมากเป็นเจ้าของรถได้ไม่ลำบากยุ่งยาก เนื่องจากว่าราคารถไม่แรงจับต้องได้ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถมือหนึ่งหรือรถมือสองนะคะ จำได้ว่าตอนที่ย้ายมาอเมริกาแล้วพี่มดซื้อรถคันแรกตอนปีคศ สองพันสาม นะคะ เป็นรถ Honda Accord สอง ประตูมี Sunroof ปี เก้าสิบสอง นะคะ ซื้อมา สามพันแปดร้อย เหรียญประมาณเท่าไหร่อ่ะแสนสามป่ะ เออ คือคุณภาพดีมาก ขับดีมาก แล้วก็ณปัจจุบันนี้เนี่ยราคารถมือสองหรือ used car ในอเมริกาเนี่ยถ้าเกิด ประมาณโดยประมาณที่ที่แบบ condition ดีๆหน่อยนะ ก็ประมาณแบบ หมื่น เหรียญก็ซื้อได้แล้ว สามแสน กว่าอะไรประมาณนี้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อรถมือหนึ่งในอเมริกาเนี่ยราคาเริ่มต้นมันจะเฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น เหรียญก็ตกประมาณแบบล้านห้าป่ะ เออ ประมาณนั้น ล่าสุดเนี่ยที่พี่มดซื้อรถถอยรถใหม่ออกมาก็จะเป็นรถมินิมินิคันทรีแมนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยพี่มดซื้อมาแบบราคารวมเบ็ดเสร็จภาษีนู่นนี่นั่นแล้วประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าเหรียญนะห้าหมื่น ต้นๆน่ะนะคะ ก็มันตกเท่าไหร่ประมาณล้านอ่าล้านเจ็ดเนอะประมาณล้านเจ็ด ซึ่งณตอนนั้นนะพี่มดไปลองเช็คราคารถมินิอ่ามินิคูเปอร์คันทรีแมน ในเมืองไทยเนี่ยมันราคาเริ่มต้นเนี่ยมันสองล้านกว่า พี่มดก็เลยรู้สึกว่าเออเนอะราคารถที่เมืองไทยเนี่ยมันแพงกว่าที่อเมริกาอีกอ่ะใช่ปะ พี่มดชอบความเจ๋งในเรื่องของ innovation อเมริกาเป็นผู้นำนวัตกรรมแบบที่ทันสมัยแปลกใหม่ก้าวล้ำนำโลกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบอุปกรณ์การแพทย์อะไรเงี้ยเขาก็เคยจะมีแบบว่าเครื่องแบบว่าเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบว่า heart machine นะคะแล้วก็เขาก็มีแบบเคยมีอะไรนะ robot ที่แบบผ่าตัดสมองได้ด้วยอะไรแบบนี้แล้วแล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางอเมริกันเนี่ยเป็นคนคิดค้นประดิษฐ์คิดค้นเป็นประเทศแรกยกตัวอย่างเช่นอ่ะหลอดไฟโทรศัพท์เครื่องบินคอมพิวเตอร์เสื้อเกราะกันกระสุนแล้วก็ แม้กระทั่งไอ้ลูกบาสเกตบอลใช่ไหมคะเฮ้ยรวมไปถึงไอ้นี่ด้วยนะคะที่เขาเรียกว่าวัคซีนฉีดป้องกันโปลิโอแล้วก็มีอันนี้ด้วยเขาเป็นคนคิดค้น blue jeans ก็คือกางเกงยีนเนี่ยอย่างกางเกงยีนรีวายอะไรแบบนี้นะซึ่งแบบพอเรารู้ประวัติของเขาแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนอกจากนี้ไอ้พวกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Facebook YouTube Google อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคือมันเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเออเขาเก่งเราประทับใจเขา ข้อดีในเรื่องของ respect privacy อเมริกาเป็นประเทศที่เคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวสูงมาก พี่มดชอบกฎหมาย HIPAA Policy หลายคนอาจจะเคยได้ยิน HIPAA Policy มาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งมันจะย่อมาจาก The Health Insurance Portability and Accountability Act of nineteen ninety-six นะคะ ซึ่ง HIPAA Policy เนี่ย มันเป็นกฎหมายที่คุ้มครองประวัติการรักษาของผู้ป่วย อธิบายง่ายๆก็คือว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลการรักษาส่วนตัวของคุณให้กับบุคคลภายนอกรู้นะคะ บุคคลอื่นเนี่ยรวมหมายถึงครอบครัวสามีภรรยาลูกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการเซ็นยินยอมอนุญาตจากคุณ โอเคป่ะ มันดีตรงที่ว่าอ่ะมันดีสำหรับหลายๆคนหลายๆเคสนะคือคนอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลส่วนตัวโรคประจำตัวของเราไปเผยแพร่หรือไปหาผลประโยชน์ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอ่ะคุณติดเชื้อ เอช ไอ วี ใช่ไหมคะ แล้วคุณแบบว่าไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการตรวจสุขภาพนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตรวจตรงนี้กันหรอก แต่ว่าจะบอกว่าทางทางบริษัทนายจ้างไม่สามารถที่จะอยู่ๆเนี่ยไปขอประวัติการรักษาของคุณหรือขอประวัติสุขภาพของคุณกับทางโรงพยาบาลที่คุณรักษาได้ โดยที่คุณไม่อนุญาตเข้าใจปะเขาจะไปอยู่ๆจะไปขอมาอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยให้ข้อมูลของคุณไป โดยที่คุณไม่ได้เซ็นยินยอมเนี่ยมันก็จะเขาจะโดนเสียค่าปรับ ห้าหมื่น เหรียญ คนที่ให้ไปก็จะโดนจำคุกด้วย โอเคป่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือโอกาสในการสอบสัญชาติเป็น American Citizen นะคะ ซึ่งเมื่อคุณเป็น American Citizen แล้วคุณก็จะได้ ยู เอส Passport เมื่อคุณมี American Passport คุณก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ไปเที่ยวได้รอบโลกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่า มันเป็นสิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่พี่มดชอบมากๆ เพราะว่าเราเป็นคนชอบไปเที่ยวนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้น คุณยังมีสิทธิ์ที่จะขอกรีนคาร์ดให้คู่สมรสและบุตรพี่น้องอะไรเข้ามาอยู่ในอเมริกาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย ส่วนตัวพี่มดเนี่ยรู้สึกว่าอเมริกายังน่าย้ายมาอยู่นะคะทุกคน ก็จากประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตในอเมริกา ยี่สิบ ปี พี่มดก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตที่นี่ดีนะคะ ดีแบบที่เราเนี่ยพอใจแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกจริตกับไลฟ์สไตล์ของเรา มันตอบโจทย์ชีวิตในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา การทำงาน แล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยงลูกในอเมริกา ในอเมริกาเนี่ยมันอิสระเสรี เราจะเป็นใครทำอะไรก็ได้เป็นใครเนี่ยหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยเราก็ทำได้ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วก็ตาม ถามว่าถ้ากลับไปเมืองไทยแล้วเนี่ยอายุ ห้าสิบ จะไปทำอะไรใช่ไหมคะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยอ่ะเรามีโอกาสมากกว่าใช่ไหม ซึ่ง สิ่งที่พี่มดชอบเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันตอบโจทย์ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าไปเที่ยวไหนมันก็มีเที่ยวเที่ยวให้เยอะอาหารการกินก็ครบสมบูรณ์ โรงเรียนลูกก็มีให้เรียนแบบว่าไม่ต้องไปเสียเงินเรียนแพงๆ แล้วนอกจากนี้เนี่ยพี่มดชอบแบบเขาเรียกว่าชอบผังเมืองอะแผนการวางแผนผังของเมืองเขาถนนหนทางอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันขับรถง่ายขับรถสบายไม่ไม่เครียดไม่อะไรมาก ถามว่าตัวเมืองใหญ่ๆมีรถติดไหมมันก็มีบ้างแต่มันไม่หนักหนาสาหัสสากรรจ์เท่ากับเมืองไทย เออ ก็ แล้วนอกจากนี้เนี่ยพี่มดมีความรู้สึกสิ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือว่าไอ้เรื่องแบบว่าเส้นสายสินบนรับเงินใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีให้เห็นถามว่ามีไหมมันก็คงมีบ้างแหละแต่มันไม่แต่มันไม่ใช่อะไรที่มีเป็นเรื่องปกติไงมันไม่ค่อยเจออะไรแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ถูกเอาเปรียบเรารู้สึกว่าเราได้รับความยุติธรรมนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าเออมันรู้สึกแบบถึงความแบบมั่นคงปลอดภัยในเรื่องของชีวิตประจำวันของเรายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวันนี้คุณเกิดแบบว่า โดนจี้ปล้นเหตุเหตุด่วนเหตุร้ายแบบเกิดจะแบบว่าช็อกหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะ โทรเรียกนายวันวันน่ะ มันก็จะมีทั้งแบบรถตำรวจรถพยาบาลรถดับเพลิงเนี่ยที่เขาจะแบบว่า response แบบเขาจะมาช่วยเหลือคุณแบบในทันทีเพราะให้เขาให้ความสัมพันธ์สำคัญกับชีวิตสุขภาพและพลเมืองของเขาเป็นหลักนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบข้อดีมันเป็นความประทับใจเป็นความชอบทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งทั้งเยอะทั้งแยะเนี่ยคลิปมันก็คงยาวมากแล้วเนาะมันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงยังอยู่อเมริกาต่อไป เอาอย่างนี้นะคะพี่มดขออนุญาตถามเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในอเมริกาแล้วนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่มาหนึ่งปีหรือคุณจะอยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วก็ตามนะคะว่าคุณคิดว่าอเมริกายังน่าอยู่ไหมแล้วอยากจะขอความกรุณาให้แชร์ความคิดเห็นนิดนึงบอกข้อดีมาสามข้อแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนพี่น้องอีกหลายคนที่กำลังตัดสินใจจะย้ายมาอเมริกาหรือบางคนเนี่ยได้กรีนคาร์ดลอตเตอรี่แล้วเขาก็อยากที่จะเขาก็ต้องมาอยู่อเมริกานะก็เขาจะได้มีข้อมูลสองด้านนะคะทั้งแบบว่าข้อมูลข้อดีแล้วก็ข้อเสียถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เข้ามาดูพี่มดคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยนะคะพี่มดพูดแต่ข้อดีใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข้อเสียของมันอยู่บ้างซึ่งพี่มดบอกไว้ในคลิปนี้นะคะอเมริกาไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์อยากจะให้ทุกคนไปดูคลิปนี้ด้วยจะได้มีข้อข้อมูลสองด้านโอเคป่ะ โอเคล่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจอกันเนี่ยก็ขอขออวยพร Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year's นะคะพี่มดไม่แน่ใจว่าพี่มดจะมีโอกาสอัดคลิปอีกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยุ่งมากๆเลยเอาเป็นว่าก็ฝากติดตามกันแล้วกันนะคะแล้วก็เราไปเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย